สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนด้วยครับผม ไม่กี่ชั่วโมงมานี้ Blox Fruits ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับผม ซึ่งโดยการ add ผลมังกรและผลแก๊สเข้ามา พร้อมกับเวลตัน 2,600 และมีประเด็นข่าวอยู่เรื่องหนึ่งครับที่จุดประทัดในดิสของ Blox Fruits ณตอนนี้เลย คือผลมังกรหายไปไหน คือผลมังกรเนี่ยตอนนี้นะครับผมเขาได้เพิ่มผลมังกรนะ ถ้าหากเรามีมังกรในกระเป๋าใช่ไหมครับ มันจะให้โทเค็นมังกรแดงเรามา โดยโทเค็นมังกรแดงเนี่ยสามารถทำอะไรได้ เรานะครับสามารถใช้ผลมังกรโมเดลเก่า ย้ำนะครับว่าโมเดลเก่า ของเก่าอ่ะ เอาง่ายๆนะครับผมจะมีอยู่2ทางเลือกให้เราเลือกนะครับสำหรับโทเค็นมังกรแดง จะมีเอาสุ่มผล mythic ที่อยู่ในเกมนี้ครับผม1ผลไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือแมมมอสอะไรที่เป็นขั้นสีแดงนะครับผม แล้วก็เป็นอีกทางหนึ่งครับให้เรากินและสามารถใช้ผลมังกรอันเก่าได้ใช่ไหม นะครับผมเราก็มีอยู่2ทางเลือกนี้ แต่ ของคนที่มีผลถาวรล่ะ มันจะมีให้เลือกนะครับ4ตัวเลือกดังนี้ ตัวเลือกที่1นะครับคือผลมังกรนั่นเองทำไมมันเป็นรูปมังกรเราก็ต้องได้ผลมังกรใช่ไหม แต่มันไม่ใช่เลย มันเป็นการลดราคาของผลมังกรอันใหม่ 2,400 โลนะครับผม น่าจะเหลือประมาณ 2,400 โลนะสำหรับมังกรอันใหม่เป็นการลดราคานะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นการลดราคา เอาง่ายๆใช้ 5,000 โลเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันจะแค่ลดราคามังกรแล้วเราต้องซื้อใหม่ด้วย Robux ของเราเองด้วย ได้ยินงี้แล้วก็รู้สึกแย่เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่มาดูแค่ choice ข้อที่2กันต่อนะครับผม choice ข้อที่2คือเราจะได้ผลไฟกับผลโมจิถาวรนะครับผมที่เข้ามาอยู่ในกระเป๋าเรานะ แค่นั้นแหละ ส่วน choice ที่3นะครับผมจะเป็นการที่เรานะจะได้ game pass มานะครับผม4อย่างนะครับผมพร้อมกับ fragment อีกยิบย่อยนะคือ game pass ดังต่อไปนี้นะครับผมเรือเร็วคูณ2 mastery คูณ2เงิน และก็ fragment อีกยิบย่อย แล้วก็ที่เก็บผล3ช่องนะครับผม3สล็อตที่จะเพิ่มเข้ามา ส่วนช่องที่4นะครับผมเป็นช่องของนักดาบ โดยนะครับเราจะได้สิ่งที่เราได้มา3อย่างนะครับคือ โยรุเล่มหนึ่งนะครับผมมูลค่า 1,200 Robux แล้วก็คัมภีร์ mythic อีก2คัมภีร์ครับผมคัมภีร์ legend อีก2คัมภีร์แล้วก็ fragment อีกยิบย่อย ทุก choice ที่ผมกล่าวมานี้มีมูลค่าทั้งหมด 2,600 Robux หรือว่าเหมือนกับผลมังกรโมเดลเก่า หรือว่าผลมังกรคลาสสิกนั่นเอง โดยแอดมินจะมีแผนเอากลับมาไหม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้ดิสมันเงียบมากเลย ผมไม่เข้าใจเลยครับผมว่าทำไมตอนนี้ดิสมันเงียบ เพราะว่าแอดมินไม่ได้ประกาศอะไรเลยทำให้ผมไม่ทราบข่าวนะครับว่าแอดเขาจะเอาผลมังกรกลับมาให้ผู้เล่นไหม แต่ที่เขาทำมาแบบนี้แล้ว ผมว่าไม่น่าเอากลับมาแน่นอนครับ 99.99% ผลกระทบที่ตามมานี้จากคนเล่นประมาณ2,400,000 กว่า ผมว่าน่าจะตกมาประมาณล้านหนึ่งแล้วล่ะครับ ใช่แล้วมันเป็นจริงด้วยไงโอเคเราพูดมาเยอะมากละเดี๋ยวเราไปถามคนในที่ Blox Fruits บ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอ้าวสวัสดีครับ
เดมพังกี้มานี่เดมพังกี้มานี่เดม
เฮ้ย ฮะ ใจเย็นพี่ใจเย็น
มานี่เดม
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งพี่โอ้ยกว่าผมจะหยุดเขาทายนี่เอาแทบแย่เลยโอเคเรามาคุยกันต่อดีกว่าไม่ไปคุยดิสนูละแล้วก็ได้ข่าวมาว่ามังกรโมเดลเก่าอ่ะหรือว่าผลเก่าอ่ะมันใช้ skill ยังไม่ได้นะครับผมแต่เพื่อนผมยังใช้ได้อยู่นะก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม skill C ก็เก่าแบบเหมือนผลมังกรแบบดั้งเดิมนั่นเองนั่นแหละเรียกง่ายๆเลย ก็น่าจะยัง bug อยู่นะครับผมสำหรับผลมังกรอันเก่าตอนนี้นะบางคนยังกดใช้ skill ไม่ได้นะครับผม บ่นเรื่องมังกรมาเยอะละเรามาดูกันที่ผลแก๊สกันดีกว่านะครับผมโอเคผลแก๊สน่าจะเป็นขั้น mythical นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน skill เป็นไงนะครับผมให้คุณผู้ชมไปลุ้นเอาเองแล้วกันโอเคแล้วเขาก็รีเมคดาบใหม่มาเยอะเลยนะครับผมเรามาพูดกันข้อดีบ้างดีกว่าพูดถึงมังกรบ่นมาเยอะละ โอเคสำหรับดาบใหม่ที่รีเมคมานะครับผมก็จะมีแป๊บนะครับผมโพ V1 V2 ทูชิตะ ยามะ แล้วก็ชิซุยครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นชิสุที่เป็นหมาหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เอาง่ายๆคือเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับดาบแต่ละดาบนะเปลี่ยนจนจำหน้าตาบางอันไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะรออีกสักชั่วโมงครับผมแล้วค่อยมาดูกันว่าไอ้ข่าวมังกรดราม่าเนี่ยจะซาลงหรือเปล่าหรือว่า จะมีหนักขึ้นโอเคหลับละบ๊ายบาย เมื่อตอนเที่ยง 38 แอดมินได้ประกาศว่าจะเอาผลมังกรคืนแล้วนะครับผมสำหรับคนที่รอก็ดีใจด้วย โอเคสำหรับคนที่มีมังกรถาวรก็เตรียมเล่นได้เลยนะครับผมตอนนี้แอดมินเขากำลังปรับแกนะเหมือนรับแรงกดดันเกินไปจนไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้ก็จะได้เล่นแล้วนะครับผมสำหรับผลมังกรนะก็ถือเรื่องเป็นน่ายินดีมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์ม Blox Fruits จนเวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับก็รู้สึกดีมากแบบ คือแอดถ้าเขาทำแบบนี้คือมันแบบมันก็ควรแบบไม่มีคนบ่นนานแล้วนะครับผมเขาจะทำการ refund นะครับหรือคืนผลมังกรแล้วก็พร้อมกับไอ้นี่นะครับผมเป็นการเอาผลมังกรใช่ไหมที่เป็นลูกให้ผู้เล่นคืนปะไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นแค่ผลมังกรนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับผลก็น่าเสียใจด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็นะครับผมถ้าคลิปนี้ลงไปนะครับผมก็น่าจะลงกันเสร็จพอดีสำหรับแอดมินนะครับที่คืนผลมังกรถาวรอ่ะก็รู้สึก ใช้ได้เลยรู้สึกดีใจนะ ก็ตอนนี้ยังดีใจอยู่นะครับยังอินอยู่กับผลมังกรนะเดี๋ยวไว้แอดมินเขาแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวผลมังกรถาวรที่ผมมีกันนะครับผมว่าเขาปรับใหม่อะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมอาจจะใช้ล่าค่าหัวด้วยละกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนละกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ดูรายการใหม่นะจ๊ะ
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ KunOak คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ